ดูเรื่องการเมืองกันหน่อยนะคะดูเหมือนกับว่าชื่อของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยจะเป็นเป้าในการซักฟอกด้วยนะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะคะที่มีการถกเถียงกันไม่จบเรื่องของการซักฟอกของฝ่ายค้านเนี่ยที่มีชื่อของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ
นักข่าวถามว่านายกได้คุยกับคุณพ่อไหมนายกบอกว่าคุณพ่อไม่ได้ว่าอะไรนะคะแต่ท่านก็ได้ถามกลับมาว่าแล้ว ท่านเข้าสภาได้หรอเพราะว่าไม่ได้อยู่ในสภานะคุณผู้ชมจะให้ไปตอบในสภาได้ยังไงแต่นายกก็บอกนะคะว่าท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเข้าไม่ได้แหละนะคะเพียงแต่ว่าเป็นการถามเล่นๆไม่ได้มีอะไรนะคะ นักข่าวก็ถามต่อว่านายกติดใจไหมถ้ามีชื่อของคุณทักษิณเนี่ยอยู่ในยติการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกบอกว่าก็ขอให้เอาข้อเท็จจริงเนี่ยมาคุยกันนะคะอย่าใช้อารมณ์เรื่องนี้ต้องดูว่าหลักการคืออะไรและกฎคืออะไรถ้าไม่ทำตามกฎและหลักการจะตั้งกฎแล้วก็หลักการเอาไว้ทำไมส่วนจะมีโอกาสให้คุณทักษิณตั้งโต๊ะแถลงเพื่อให้เคลียร์ปัญหาต่อสาธารณชนไปเลยหรือเปล่านายกบอกว่าคุณทักษิณจะแถลงเพื่ออะไรเพื่อให้มีประเด็นอื่นๆต่อไปอีกหรอก็ไม่จำเป็นนะคะแล้วคุณทักษิณเนี่ยเป็นพ่อของนายกคนที่สามสิบเอ็ดเท่านั้นไม่ได้เป็นนายกจะไปอภิปรายหรือไปตั้งโต๊ะแถลงก็คงไม่แต่ถ้าเป็นดาราฮอลลีวูดก็ว่ากันไปอย่างหนึ่งนะคะถึงจะแถลงได้แต่ว่าพ่อคงไม่อยากเป็นดาราเพราะว่าแก่แล้วค่ะ
ท่านท่านท่านทักษิณจะแถลงเพื่ออะไรอะคะ ก็ก็เพื่อที่ให้สังคมได้สบาย เพื่อที่จะให้มีประเด็นอื่นๆต่อไปนะคะไม่จำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นท่านท่านท่านทักษิณท่านทักษิณก็คือเป็นคุณพ่อของนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ด เท่านั้นเองนะคะเพราะท่านทักษิณไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยไป อภิปรายท่านหรือให้ท่านจัดโต๊ะแถลงหรือว่าจริงถ้าถ้าฮอลลีวูดชวนท่านไปเป็นดาราเดี๋ยวท่านแถลงได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่ฝ่ายค้านยื่นคำโต้แย้งให้ถอดชื่อคนนอกออกจากญัตตินะคะคุณผู้ชมคะคือล่าสุดนะคุณผู้ชมคะก็มีคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาเนี่ยนะคะเป็นประธานในการหารือกันนะประธานก็เห็นว่าญัตติที่พาดพิงถึงบุคคลภายนอกก็ถือว่าไม่ถูกต้องอยู่แล้วตามข้อบังคับการประชุมและตามรัฐธรรมนูญก็มีดุลยพินิจแล้วว่าฝ่ายค้านเนี่ยต้องแก้ไขญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยตัดชื่อบุคคลภายนอกออกด้วยนะคะเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าในนามของสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็จะทำหนังสือแจ้งไปยังผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอย่างเป็นทางการอีกครั้งว่าให้แก้ไขญัตติดังกล่าวซึ่งถ้าหากแก้ไขและยื่นกลับมาเลยก็จะทันการอภิปรายในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้แต่ถ้าหากยื่นมาหลังวันที่ สิบเก้า มีนาคมก็จะไม่ทันการอภิปรายในสมัยประชุมนี้เพราะว่าจะปิดสมัยประชุมในเดือนเมษายนนี้แล้วค่ะ ส่วนทางด้านของประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะหรือว่าวิปฝ่ายค้านนะคะคุณปกรณ์วุฒินะคะก็มั่นใจว่าจะไม่เกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนค่ะแม้ว่าตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องของการแก้ไขญัตติอยู่ก็ตามค่ะ